โอ้โห ไว้ไว้ ผมก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาติ พวกพี่ก็ทำหน้าที่เพื่อชาติ ความยากมันเยอะมากๆ ผมไม่รู้ว่าจะเข้าใจความรู้สึกตรงนั้นได้ดีมากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ไทย ranking ตัวนี้อันดับ หก ของโลก
อาร์เจนตินาที่ผมหาดูข้อมูล
อ่าอ่าบราซิลญี่ปุ่น จีน ฝรั่งเศส ไทยในคลาสบอดสนิทแข่งแล้วก็ต้องปิดตา
เปอร์เซ็นต์ ผมก็ได้มีโอกาสดูพี่ๆแข่งขันกันในนามทีมชาติอยู่แล้วรู้สึกดีใจแทนคนไทยทั้งประเทศครับ ไปออกรายการของ Super ฮันเดรด เล่นเกมชนะเงินส่วนนี้ที่ผมได้อะผมอยากให้กับพี่นักกีฬาทีมชาติไทยชุดนี้ครับแต่ไม่ได้เป็นจำนวนเงินที่เยอะมาก แต่ว่าผมก็มาให้ด้วยใจครับ ขอบคุณครับ ครับพี่
เชียร์ตั้งแต่อยู่เมืองทองจนไปเบลเยียมนะครับ
ขอบคุณครับพี่เล่นเวท
เล่นเล่นว่างนิดหน่อย
โอ้โหตายแล้ว นี่นี่ ขอบคุณนะครับอ๊บอ๊บอ๊บ เอาให้ครับไว้ไว้ ผมห้ามออกจากเขตนี้ใช่ไหม สำคัญคือต้องฟังฟังคำพูดของไกด์ให้ออก พี่กองขวาพอพอพี่กองซ้ายก้าวหนึ่งพี่กองเนี่ยจับได้จับได้โอเคโอเคไม่ออกไม่ออก
นามตัวแทนของนักฟุตบอลคนตาบอดก็ขอบคุณ พี่ตองที่มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อชื่อเสียงของประเทศไทยแล้วมีเป้าหมายเดียวกันคือ ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ